สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับผม มาทุกคนวันนี้น่าจะเป็นวันที่นอกสถานที่วันสุดท้ายแล้วนะครับผมวันนี้ก็ผมก็อยู่ที่หาดใหญ่นะครับ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ขึ้นเครื่องกลับบ้านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวได้รีวิวกันเห็นหน้าเห็นตาแน่นอนนะครับผม ก่อนอื่นครับก่อนไปรับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่าใครที่ถูกใจการสุ่มกิจกรรม ROV นะครับ กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับผมมาแล้วก็ใครที่อยากเติมเกม ROV นะครับ หรือก็เกมอื่นๆ เกมออนไลน์อื่นๆนะ ก็จัดได้เลยนะครับผมที่เว็บไซต์ gororfor dot com นะครับ แต่ว่าถ้าใครเป็นสาย old school นะครับ ก็ทักมาเลยที่แชทของเพจ Gor Or For เด้อโอเค วันนี้ครับเราได้ความอนุเคราะห์จากคุณบิ๊กนะครับผมพ่อบ้านบิ๊กของเราได้ให้ ไอ ดี มายืมสุ่ม Enzo White Tiger นะครับผมเริ่มต้นที่หนึ่งคูปองนะอ่าไปเราไปดูกิจกรรมกันเลยนะครับผมขอบคุณพ่อบ้านบิ๊กอีกหนึ่งครั้งนะครับ เป็นลูกค้า วี ไอ พี ของกาลีน่าและยังเป็นลูกค้า วี ไอ พี ร้าน Gor Or For ด้วยนะ <laughs> โอเคไปเราไปดูขั้นบันไดเลยนะครับผม อันนี้ผมเคยบวกเมื่อคลิปสองคลิปที่แล้วนะครับผมก็คือสิบช่องเนี่ยบวกเลยครับผมมันอยู่ที่เจ็ดร้อยหนึ่งคูปองนะครับผมสิบเอ็ดช่องเพิ่มมาเป็น หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่ง คูปองนะครับสิบช่องเนี่ยเจ็ดร้อยสองขออภัยด้วยบวกเลขผิดแต่ว่าถ้าเหมาวงตึงๆนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คูปองใครผมแนะนำอย่างนี้ใครที่อยากลองดวงนะครับเติมห้าร้อยแปดสิบหกบาทก่อนได้เจ็ดร้อยสี่สิบคูปองกดปั๊บถ้าเกลือซ้ำอีกหกร้อยสามสิบสามบาทแต่ว่าใครที่ขี้เกียจลำไยนะครับผมก็จัดไปเลย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท หนึ่งพันหกร้อยสิบ คูปอง และถ้าบนเว็บไซต์จะลดอีกสองบาทด้วยนะครับผมอ่ะแบบสะดวกแบบไหนไปแบบนั้นเลยนะครับ เข้าใจผมเข้าใจว่าคุณบิ๊กต้องมีทุกอย่างในกระดานนี้แล้วนะครับผมอ่ะเราเริ่มสุ่มกันเลยว่า Enzo จะออกช่องที่สิบ สิบเอ็ด หรือสิบสอง หรือออกช่องแรกครับ Let's go ตอนนี้มีอยู่ สี่พันแปดร้อย นะ โดยประมาณ สี่พันแปดร้อยหกสิบ นะครับผม ไม่เกินจากที่ผมบอกหรอกนะ N N ร้อยหวายเลยกู เลยไปดาบนะครับผมไป ยังไงฮะโอ้ดาบที่สองนะครับผม ใครที่สะสมดาบก็เล่นได้หนึ่งถึงสองครั้งอยู่นะ โอ้โห ไปไปไปโอ้โห แล้วมันแบบแพงขึ้นสองเท่านะทุกคน แต่ว่าคือมันได้ของในวงแหวนอ่ะ ก็ถ้าใครยังไม่มีสาม skin อ่ะ ก็คุ้มนะครับ แต่ถ้าใครที่แบบว่าต้องการเอนโซตัวเดียวก็ ก็ไม่ค่อยคุ้มครับ แต่ว่าแบบมันไม่ มันไม่เอามาขายอ่ะ Garena แบบว่าถ้าไม่ซื้อรอบลดราคาก็เจอของหนักแบบนี้แหละนะครับผมไป เราภาวนากันครับว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคูปองขอเอนโซเลย จบเลยเอนโซเมื่อไหร่จบเมื่อนั้นนะครับผม สองเก้าเก้าไป อย่าให้อย่าให้พี่ต้องเหมาได้ไหม ลูกค้า วี ไอ พี ก็โดนไปดิ เรียบร้อยครับผม เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดครับ Enzo นะครับผมยินดีด้วย คุณได้รับ skin ใหม่ White Tiger นะผมมีมีการจังหวะเปลี่ยนสีผมนะครับ แป๊บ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 นะครับผมเอาเอาละนะครับผมอ่ะขออนุญาตนะครับผมไปรีวิวกันเลยอ่ะคูปองหายไปพอดีเป๊ะๆนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย คูปองนะครับผมตรงกับแพ็คร้านก็คือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทนะไปขออนุญาตไปรีวิวเอฟเฟกต์กันเลยครับผม Enzo น่าจะเป็นตัว Assassin นะครับผมและก็ยังไงผมจะหาเจอไหมนี่โอเค Enzo ครับไม่ได้มี skin อะไรที่ต้องพูดถึงมากครับนี่มาเลยคูราปิก้านะครับผมที่ collab กับตัวชื่ออะไรอะ Hunter x Hunter นะครับผมแล้วก็นี้เลยที่วนกลับมาขายนะ White Tiger นะครับผมฟ้าผ่าโป้งเปี้ยงเปี้ยงปังนะครับผมนี่ผมสีแดงปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแต่จังหวะตอนฆ่าปุ๊บจะเป็นร่างเสือครับผมขาวเลยนะเสือขาวนะครับผมอ่ะไปสวมใส่แล้วก็ทดลองกันเลยจ้าเข้าใจว่าเป็นโรมมิ่งก็เดือดนะครับผมเป็นป่าเนี่ยก็ต้องอาศัยความชำนาญนิดนึงนะโอเคมาเริ่มกันด้วยการตีธรรมดาครับผมฟับฟาโซเข้าไปครับคือลมๆอ่ะมันจะเป็นแบบมีความแบบอนิเมะเชือกมันอ่ะแบบการ์ตูนการ์ตูนนิดนึงนะครับผมอ่ะเอียงตัวไปข้างหน้าครับตัวผมสีแดงนะ skill หนึ่งครับ dash ไปมีสายฟ้าเล็กๆนะครับผมแล้วก็ตอนตอนข่วนเนี่ยก็มีแบบเอฟเฟกต์ที่มันรุนแรงกว่าตอนตีธรรมดานิดนึงนะครับผมนี่ตีธรรมดาจะแบบอ่ะก็พอกันนี่หว่านะโอเคอันนี้ skill หนึ่งนะครับผมอ่ะ skill สองครับควงโซ่นี่ควงอย่างเห็นชัดเจนเลยนะนี่ขออีกทีหนึ่งนะครับนี่ให้ดูทั้งรอบรอบนะครับหูถ้าแบบใครได้ซื้อช่วงแรกหกร้อยเก้าสิบนี้คือตึงมากนะครับอ่ะพอจับล็อกได้ปั๊บกระโดดเข้าไปทุ่มครับยังไงยังไงสินี่นะครับผมถ้า ultimate นะครับขออนุญาตดึงปุ๊บหมุนกลับมา ultimate ก็ dash ไป dash มานะครับผมเป็นแบบสายฟ้าฟึบปั๊บฟึบปั๊บนะครับผมและถ้าฆ่าได้ล่ะก็เสือขาวมาครับผมนี่นี่ฆ่าได้ผมจะเป็นสีขาวนะครับผมแล้วก็มีแบบออร่าของความแบบสายฟ้าขึ้นมานะก็จัดไปนะครับ skill หนึ่งก็ดึงขึ้นมาครับแล้วก็ทุบครับแล้วก็นี่ dash ปุ๊บปั๊บ ulti นะครับผมตอนนี้คือมันมีปรับ mechanic คือแค่กด ultimate นะครับยึดและเรียบร้อยนะครับทุ่มปุ๊บอีกทีหนึ่งนะครับ ultimate มีสาม stack นะโอเคประมาณนี้นะครับไปเราไปดูท่าสำคัญของเราเลยคือท่า warp นะครับผมผมไม่แน่ใจเลยว่าเสียงจะมาไหมนะคิดว่าไม่มานะไป วิววิทครับผมแล้วก็เรียกเสือขาวครับ ข่วนให้ฟ้าผ่าเปียงปงเปียงมัน ลำบากเลยทุกคนมันตัดสินใจยากเลยอ่ะใครที่แบบรอนะถ้าเกิดจะรออีกก็ คิดว่านานประมาณนึงอ่ะนะครับผมแต่ว่า ใครรอไม่ไหวก็ดูกำลังเงินของตัวเองนะครับผม หรือว่าใครมีคูราปิก้าอยู่ก็อ่ะแก้ขัดไปก่อนไม่ถึงขั้นต้องอันนี้นะครับผมแต่ถ้าใครแบบเมนนะผมก็ไม่ค่อยอยากให้พลาดนะครับผมกลัวรอนานไม่ใช่อะไรทุกคน อ่ะแต่ว่าก็เหมือนเดิมอ่ะก็กำลังทรัพย์ของแต่ละคนไม่เท่ากันจริงๆนะ โอเคครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับถ้าที่ร้าน Gor Or For ก็เหมือนเดิมลองดวงห้าแปดหกก่อนแต่ว่าผมขอบอกอย่างนี้ว่า อย่างยังไงคุณต้องมีประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ในกระเป๋าอ่ะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ก่อนนะครับก่อนจะเริ่มสุ่มนะไม่อยากให้สุ่มแบบขาดครึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ พูดด้วยความกรุณาเอ้ยแต่ว่าพูดด้วยความจริงนะเออนะครับไม่อยากให้ทิ้งกลางทางทุกคนโอเค ไปจริงๆแล้วครับสวัสดีครับเจอกันแบบเห็นหน้าเห็นตาแล้วนะคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ